อาจารย์บอกพี่น้องอย่าจำกัดพระเจ้า เรารับไฟออนไลน์แบบเนี้ยจะได้แบบไหนขอพระเจ้าว่าขอให้มันทะลุหน้าจอออกมา คำแรกที่อาจารย์บอกว่า fire เนี่ยแบบ มันมีแรงดันออกมาจากในท้อง มันมีลมดันออกมาจาก สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน ชื่ออ้อนะคะจากเชียงใหม่ วันนี้จะมาเป็นคำพยานเพื่อสรรเสริญแล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ความแสนดีและความใหญ่ของพระองค์ คือทุกวันเสาร์เนี่ยจะมีห้องชั้นเรียน อ่าแล้วตอนสุดท้ายนั่นก็จะมีการรับไฟกัน มันมีอยู่เสาร์หนึ่งนะคะที่อ้อรับไฟ คืออ้อเคยฟังคำสอนของอาจารย์คมเอก ครั้งหนึ่งว่าอาจารย์บอกพี่น้องอย่าจำกัดพระเจ้า เพราะอ้อมีความสงสัยว่าเรารับไฟออนไลน์แบบเนี้ยมันจะได้แบบไหนมันจะได้เต็มไหมหรือมันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ฟังคำสอนนี้แล้วก็กลับใจแล้วก็ถ่อมใจกับพระเจ้าว่าโอเคลูกไม่จำกัดพระองค์ แต่เราต้องหิวกระหายคืออ้อหิวอ้ออยากได้ค่ะก็ขอพระเจ้าว่าขอให้มันทะลุหน้าจอออกมาขอให้มันทะลุผ่านทุกจังหวัดมาถึงเชียงใหม่เนี่ยค่ะก็วันเสาร์นั้นน่ะ พอเราเรียนบทเรียนเสร็จแล้วก็นมัสการเสร็จ คำแรกที่อาจารย์บอกว่า fire เนี่ยแบบ มันมีแรงดันออกมาจากในท้องมันมีลมดันออกมาจากในท้องแล้วมันมันอยากจะอ้วกอะค่ะพอมันอ้วกออกไปเนี่ยมันมีลมออกมาสองก้อนคือแบบโอ้โหมันรวดเร็วมากแล้วมันดันออกมาคือมันอยู่ไม่ได้มันมัน มันเหมือนเราอยากอยากอ้วกเหมือนเหมือนตอนที่เมาเหล้าอ่ะ ถ้าพี่น้องเคยดื่มเหล้านะคะเมาเหล้าแล้วมันจะอ้วกมันอยู่ไม่ได้ค่ะพอมันอ้วกออกมานะเอารู้สึกแบบมันโล่งแล้วก็รับไฟต่อ แล้วก็ ในใจคิดว่าเออพระเจ้าลูกขอบคุณว่าสิ่งที่พระองค์นำออกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี ลูกลูกขอบคุณแล้วก็ยอมรับว่าเออมันออกไปแล้วแล้วก็ แล้วก็นั่งรับไฟต่อแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เห็นคือแบบพระเจ้าให้ ความคิดมันขึ้นมาในหัวนะคะมันขึ้นมาในความคิดว่า เนี่ยความคิดเนี่ย ที่เรามีต่อสามีเนี่ยมันไม่ถูกต้อง โอ้ขอบคุณพระเจ้ามากคือพระเจ้าให้เรากลับใจอะ คือข้าพเจ้าไม่คิดว่าความคิดเนี่ยมันจะเป็นบาป คือเราไม่ให้เกียรติสามีทั้งที่เรา เราไม่ได้ด่าเขาหรือว่า เราไม่ได้ไปพูดให้เขาฟังด้วยแค่เราคิดเฉยๆนะคือแบบโอ้ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้ามากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย คอยเตือนแล้วก็คอยบอกเราทำให้เราแบบ ต้องถ่อมใจแล้วก็กลับใจเลยแม้แต่ความคิดพระองค์ก็สอนแล้วก็บอก เราแล้วก็อ้อก็กลับใจแล้วก็นั่งร้องไห้กับพระเจ้าแล้วก็ นี่คือแบบขอบคุณไฟพระวิญญาณด้วยค่ะแบบ ที่แบบ พระองค์ไม่จำกัดจริงๆทำให้เราแบบสำนึกผิดแล้วก็สารภาพบาป แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ ได้รับกลับมาคือ หลังจากที่อ้อสารภาพบาป แล้วก็รับไฟออนไลน์จากวันเสาร์น่าจะเป็นวันอังคาร ถ้าอ้อจำไม่ผิดนะคะ คืออ้อได้รับข่าวดี คืออ้อเปิดบริษัทไม่ใช่บริษัทนะคะเปิดร้านเล็กๆเกี่ยวกับเอกสารต่างด้าว ต่อวีซ่าต่อพาสปอร์ตของพี่น้องชาวพม่ากัมพูชาแล้วก็ลาวนะคะแล้วเราเป็นบริษัทเป็นร้านเล็กๆที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะการที่เราจะไปทำงานแบบนี้เราต้องสมัครบริษัทใหญ่ๆสมัครบริษัทแม่ที่แบบเขาเป็นนำเข้าแบบถูกต้องใหญ่ๆนะคะแล้วมันมีค่าใช้จ่ายการสมัครเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ที่จะเข้าบริษัทเป็นลูกของบริษัท ใหญ่ๆนั้นนะคะ แล้วก็มันมีน้องที่ทำงานด้วยนะเขาทำงานมาก่อนแล้วเนาะเขาบอกว่าพี่อ้อคะ เจ้าของบริษัทเนี่ยเขาบอกให้ผ่อนได้เดือนละ ห้าพัน แต่ สำหรับเราเนี่ย สองหมื่นห้าพัน เนี่ย มันมาก แล้วเงินในกระเป๋าเราก็ไม่มีก็เลยบอกน้องเขาว่าเออตอนนี้พี่ยังนะ ยังไม่สมัคร ก็ถ้ามีงานเนี่ยพี่ก็จะฝากน้องไปก็ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไปก็คือแบบเรายังเรายังไม่ทำเองจะฝากน้องเขาไงคะแต่พอเรารับไฟวันเสาร์เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นวันอังคารหรือวันพุธเนี่ยนะอ้อจำไม่ได้น่าจะเป็นวันอังคารนะคะ น้องเขาโทรมาบอกว่า พี่อ้อ อ่าเจ้าของบริษัทเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะลดให้หนู จาก สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเหลือ หมื่นห้าพัน แล้วแถมข้าพเจ้าด้วย <laughs> ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะน้องเขาก็ตื่นเต้นมากคือแบบ เราสามารถยื่นงานเองได้ดำเนินการเองได้โดยไม่ต้องเสียค่าสมัครเลย จาก สองหมื่นห้าพัน เหลือแค่ หมื่นห้าพัน ไม่พอ ยังหนึ่งแถมหนึ่งด้วย คือเจ้าของบริษัทบอกว่า อ่ะถ้าน้องต้อยสมัครน้องเอ่อถ้าน้องเข้าสมัครเนี่ย ก็จะแถมพี่สาวไปด้วยพี่สาวก็คือเป็นตัวข้าพเจ้าเอง แล้วน้องเขาก็เต็มใจแล้วเขาบอกว่า ไอ้หมื่นห้าเนี่ยพี่อ้อมไม่ต้องจ่าย น้องจะจ่ายเอง ก็ขอบคุณพระเจ้ามากอะแบบ อันนี้คือความโปรดปรานและพระคุณของพระองค์ แล้วความรักของพระองค์มันท่วมท้นออกมา คือสองหมื่นห้าอ้อไม่ต้องจ่าย แล้วพระเจ้า ก็ให้น้องคนนี้ที่เขา มีเมตตาต่อเราคอยช่วยเหลือเรา เขาจ่ายแค่หมื่นห้า แล้วในใจเราเราว่าเราจะช่วยน้องจ่ายครึ่งนึง แต่น้องก็ไม่ต้องการก็บอก เขาช่วยหนู เขาให้ เบี้ยวไม่ต้องจ่าย ก็ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เจ้าของบริษัทบอกว่า ต้องคนละ สองหมื่นห้าพัน แล้วเขาให้ผ่อน แล้วอยู่ดีๆเนี่ย เขาก็เปลี่ยนใจ ทั้งลดทั้งแถม โอ้เราขอบคุณพระเจ้ามากนี่ไม่ใช่พระคุณของพระเจ้าและการอัศจรรย์ของพระเจ้ามันมันมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเจ้าของบริษัทเนี่ย เขาเป็นคนคนคนที่ค่อนข้างรวยแล้วก็ไม่รู้จักพระเจ้าเนาะ แล้วคือแบบ ทุกคนต้องจ่ายค่ะไม่มีอารมณ์รวยแต่สำหรับเราอะ เราลูกพระเจ้าทั้งๆที่เจ้าของบริษัทเขาไม่เคยเห็นหน้าข้าพเจ้าเลย ได้ยินแค่ชื่อ แต่เขามีเมตตากับเรามาก อยู่ๆ เขาก็ลดให้และแถมให้ด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะแบบ นี่คือความยิ่งใหญ่และความแสนดี เมื่อเราดำเนินชีวิตที่ถูกต้องสารภาพบาปและกลับใจแสวงหาพระองค์ก่อน และขอไฟของพระองค์มาชำระ บางทีในตัวเราเองเราก็ไม่รู้ว่าเรามีอะไรเพราะก่อนหน้านี้เราดำเนินชีวิตมาอย่างไม่ถูกต้อง ก่อนที่จะมาเจอพระเจ้า มันเป็นเวลานาน แล้วพอเรามาเจอพระเจ้าเนี่ยด้วยไฟของพระวิญญาณและพระคุณของพระองค์ ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลง และขอบคุณพระเจ้าความยิ่งใหญ่ในความแสนดีของพระองค์ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ ก็ถวายเกียรติและสรรเสริญพระองค์ นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และความรักและความโปรดปราน ขอบคุณพระเจ้าค่ะถวายเกียรติทุกอย่างแด่พระองค์ สรรเสริญพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบผมเชื่อเลยว่านะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากและพี่น้องได้รับการหนุนใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่มีพระคุณมีการอัศจรรย์และพระเจ้าอยากจะทรงช่วยให้เราหลุดพ้นจากความบาปหลุดพ้นจากคำสาปแช่งจากโรคภัยไข้เจ็บจากหนี้สินความยากจนความล้มเหลวและจากนรกบึงไฟอยากหนุนใจให้พี่น้องต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตของพี่น้องนะครับพระเยซูมาเกิดในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์และพระองค์พิสูจน์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์บังเกิดมาจากหญิงพรหมจารีมีคำพยากรณ์เรื่องเกี่ยวกับพระเยซูมาบังเกิดและชีวิตของพระเยซูมากกว่าสามร้อยประการแล้วมันก็เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับพี่น้องและพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตเพื่อไถ่บาปให้แก่เราและสามวันต่อมาหลังจากที่พระองค์ถูกฝังไว้ในอุโมงค์พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายเดินอยู่บนโลกสี่สิบวันสี่สิบคืนและมีคนมากกว่าห้าร้อยคนเห็นพระองค์พิสูจน์ว่าพระองค์ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาพระองค์ไม่ใช่ผู้นำทางศาสนาพระองค์เป็นพระเจ้าและพระองค์บอกว่า ไม่มีผู้ใดสามารถกลับไปสวรรค์ไปพบพระบิดาคือพระเจ้านอกจากทางของพระองค์ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องให้ต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตและกลับใจจากความบาปอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นพระเจ้า และจอมเจ้านาย พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ลูกจะเดินตามพระองค์ รับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า เอเมนโอ้แสดงความยินดีด้วยครับที่พี่น้องตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรนำทางปกป้องสอนเจิม และจัดสรรหาให้พี่น้องนะครับขอเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนตอนต่างๆชุดต่างๆนะครับฟังคำสอนเหล่านั้นนะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ